สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
มีร่างทรงหลายคนมาบอกกับอาจารย์โอว่า
มาบอกในแชทอะไร
ต้อง
ในรายการในอะไรนะใน YouTube
ต้องรวยก่อน ถึงจะ
บอกว่าต้องรวยก่อนถึงจะช่วยคนแล้วมีเหตุผลบอกว่าท่านบอกเอาไว้กำชับเอาไว้ด้วยนะ
ผมไม่สนใจนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้สร้างบารมีกันสักทีนะ ความรวยอ่ะมัน
อยากรู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณคิดอย่างเงี้ย
ความรวยไม่มีในโลกหนึ่งละนะ นอกจากความรวยไม่มีในโลกก็ยังไม่พอใจ มนุษย์เราจะรวยเท่าไหร่ก็ไม่มีใครพอใจ ไม่มีใครรู้ใครเห็น
บางคนมีเงิน1 ล้าน2 ล้านก็อยากได้2 ล้าน ก็อยากได้3 ล้านเงินมีทั้งหมด10 ล้านยังบอกว่าตัวเองจน ตัวเองยังไม่รวยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยผมยังไม่รวยผมมีแค่10 ล้านผมอยากได้พันล้าน
เอาละเดี๋ยวจะทำการบูชา
คนนู้นคนนี้เขาได้หมื่นล้าน ผมมีแค่10 ล้านผมไม่พอ
เอาละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายัมตาติยัมปิ พระพรหมาปฏิภาหายัมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีโคงคามอภรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมะมะนะชาริตินะมะพะทะนะมะอาอุเมกะโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมาณมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหารา
โทติยามปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
ทุติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
ต
ตติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
ติยามปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ โอ
โอ
ม
ม
อ่ะอันนี้เป็นความจริงนะครับที่ผมได้ยินมาจาก ร่างทรงหลายๆคนมาคุยให้ผมฟังนะเขาบอกว่าตัวเขาเป็นร่างทรงเหมือนผมอย่างงู้นอย่างนี้มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช 9,999 อย่างหลายอย่างผมก็ถามว่าเอาแล้วได้ช่วยคนมั่งไหมเขาบอกว่าต้อง ผมต้องรวยก่อน ผมต้องมีเป็น หมื่นหมื่นล้านนะ
อืมอืม
แสนแสนล้านก็ยังไม่พอ
อืมอืม
นะ คำว่ารวยเนี่ยผมไม่เข้าใจหรอกคำว่ารวยเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เกิดมาชีวิตไม่เคยรวยก็เลยไม่คิดอะไรมาก
เออ
มันไม่มีหรอกความรวยอยู่ในโลกเนี้ยถามว่ารวยในโลกเนี้ย บางคนมีแค่6 ล้านก็บอกว่าตัวเองพอใจแล้วบางคนมี10 ล้านเขาก็บอกว่าตัวเองพอใจบางคนบอกว่า ความรวยมันเป็นยังไงบางคนมีเป็นหมื่นล้านยังไม่พอยังโกงกันเละเทะเลยนะอันนี้เรื่องจริง
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะคะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
พูดเฉย
ผมจะเล่าให้ฟังนี่เรื่องจริงผมเคยเห็นมาแล้วคนที่มีแบบหลายสิบล้านอ่ะแล้วบอกว่าจะช่วยคนอ่ะมันไม่มีนะครับนะมันไม่มีถามว่าคนจะช่วยคนเนี่ย
ๆอ๋อ อ๋อไปแบบจุดธูปบอกกล่าวท่านบอกว่าขอให้มี10 ล้านแล้วหนูจะช่วยคน
อืมไม่
ท่านจะว่ายังไง
ผมเคยเห็นร่างทรงเอาเป็นว่าเป็นเจ้าเทวาลัยอะนะเขามี2,000 ล้าน ถามว่าเขาช่วยคนไหม เขาช่วย ถามว่าช่วยไหมช่วยงานเทกระจาดอะไรเงี้ยไปทำให้แต่เขาไม่มานอนเฝ้าเทวาลัยเงินก็หายหมดอยู่วันยังค่ำ อันนี้เรื่องจริงนะ1,000 กว่าล้านนะ2,000 กว่าล้านยังหายไปกับตาเลย แล้ว
ขายได้ยังไงคะ
โดนธนาคารยึดไงเป็นหนี้ไงล้มืไงฟองสบู่แตกปี40ไง
อ ม อืมอืม
ชอบคือผมเห็นมาหมดนะคนที่รวยจริงๆอ่ะมันไม่มีในโลกถามว่าเพราะอะไรเพราะคนเราเนี่ยมันขึ้นกับความพอใจนะ ถามว่าทุกวันเนี่ยที่ผมมาทำงานให้กับท่านท้าวมหาพรหมกับองค์อินเนี่ยถามว่ารวยหรือยังบอกว่ามันก็ไม่ได้รวยถามว่ามีกินมีใช้มากไหมบอกว่าก็ไม่ได้มีมากแต่ถามว่า เต็มใจทำให้ไหมบอกเต็มใจทำไมถามเต็มใจเป็นเกียรติอันสูงสุดนะถามว่าเพราะอะไร เพราะชีวิตนี้ใครจะได้ทำงานคู่กับท่านไม่มีอีกแล้ว <laughs> ถามว่าทำงานยังไง ท่านถ่ายทอดคำสั่งให้ผมมาวันแรก ช่วยร่างทรงนะ ผมมานั่งคิดในใจวันนั้น ผมตัดสินใจนะบอกผมพูดกับท่านว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ผมยังลำบากอยู่เลย ผมยังจนอยู่
อาจารย์เขาก็พูดเหรอ
ไม่เขาก็บอกท่านวันนั้นนะก็บอกท่านไปตรงๆว่าผมยังลำบากผมยังจนอยู่ท่านพูดกับผมว่าอะไรไหมแต่ท่านมีร่างนี่
อืม อืมอืม ใช่แล้วไงต่อ
ร่างเป็นมนุษย์ท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ไม่ใช่เหรอบอกใช่ ท่านมีสังขารไม่ใช่เหรอใช่ นั่นแหละเราบอกว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่คนรวยนะแต่เป้าหมายของเราคือคนที่มีสังขารไว้ช่วยคนอ้าว
อืม
ถามท่านอ้าวแล้วที่เขาบอกว่ารวยแล้วจะช่วยคนเนี่ยแปลว่าอะไร บอกว่าไอ้นั่นน่ะมนุษย์มันไปคิดกันเองบอกงี้
อื ม
นะท่านบอกกับผมแบบนี้นะ ถามว่าทุกวันเนี้ย ท่านพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เกียรติอันสูงสุดนั้นน่ะมันไม่ได้ขึ้นกับความรวยนะลูกท่านพูดคำนี้นะท่านบอกว่า
อืม
ความรวยอ่ะมันคือบารมีเก่าที่สร้างมาในอดีตชาติ
ค่ะ
แต่ เองได้ช่วยคนนั่นแหละคือจุดประสงค์ที่ข้ามาใช้เองบอกงี้ ข้าเป็นพ่อเองข้าก็มาใช้เองถามว่ามนุษย์น่ะคิดเอง ว่าเทวดาจะต้องให้รวยก่อนถึงจะช่วยคนแต่อันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่แค่เกิดเป็นคนเนี่ยแค่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็สร้างบุญได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ท็อป
บอกว่า ใช่คนนะเหมือนกับทำกฐินทำอะไรเล็กน้อยทุกอย่างอ่ะคนเห็นว่าทำบุญเล็กทำบุญน้อยทำบุญอะไรทุกอย่างมีรูหน้าต่างมีหูประตูมีช่องคุณยากลำบากคุณได้สร้างบุญบารมีเอาไว้บุญเหล่านั้นทั้งหมดเหล่านั้นจะเป็นประตูรั้วให้คุณทำให้คุณรอดปลอดภัยไปจนถึง
อืม อืม
แดนที่มีความสุขที่สุดแต่ตัวคุณไม่คิดกันนะคุณคิดแค่ว่ามันจะต้องได้ก่อนฉันต้องได้เยอะๆได้ก่อนใครถ้าคิดแบบนั้นนะเลิกเลย
ค่ะ คือภพภูมิอื่นนะเขาก็มองว่าเนี่ยถ้าเขาเกิดได้เลือกเกิดได้เขาจะเลือกเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เนี่ยสามารถสร้างบุญได้ช่วยเหลือคนแล้วก็ทำให้เขาเลย
เออ
บุญเพิ่มขึ้นน่ะ
ทำให้บารมีสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
บารมีสูงขึ้นน่ะแล้วแบบติดตามดวงจิตนั้นที่เป็นของเราเนี่ยไปตลอดเลยผลบุญของเราเนี่ย
แม้ แม้ไม่มีเงินก็ยังสวดมนต์ได้แม้สวดมนต์ไม่ได้ก็บางคนก็นั่งสมาธิได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะการเป็นมนุษย์เนี่ย มีรูปมีนามมีกายสังขารกายานะมีไว้เพื่ออะไรเพื่อสร้างบารมีแต่คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าอะไรรู้ไหมกูต้องรวยก่อนนะถึงจะช่วยคนร่างทรงหลายคนมาพูดผมฟังผมก็บอกว่า มันเป็นยังไงล่ะความรวยหน้าตาบอกว่าเออใช่คุณมีเงินเยอะแยะแต่คุณไม่คิดช่วยคนตั้งแต่แรกแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะในเมื่อธาตุขันธ์คุณยังดำรงอยู่เวลาคุณตายไปแล้วคุณจะต้องตอบนะกับองค์เทพของคุณว่า
ค่ะ
ตัวคุณเนี่ย เกิดมาแล้วได้อะไรในชาตินี้แล้วสุดท้ายเนี่ย ทำไมถึงไม่ช่วยพวกท่าน ท่านจะถามแบบนี้นะ หลายคนเนี่ยชอบถามผม ว่า มาทำแบบเนี้ยไม่กลัวคนอื่นเขาโจมตีผมเหรอ ผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะ
โดนมาตลอดค่ะ
โดนมาจนชิน ไม่คิดอะไรอีกแล้วถามว่าเพราะอะไร เพราะมนุษย์เนี่ยเคี่ยวเหม็นขี้เข็นเคี่ยวเข็นเทวดาแม้กระทั่ง
มนุษย์ขี้เหม็น เคี่ยวเข็นเทวดา
แม้กระทั่งพระพุทธรูปอ่ะ ท่านจะแต่งอ่ะจะสวยไม่สวยสุดท้ายก็โดนตำหนิ แล้วเรามันแค่คนน่ะ
ตำหนิอะไรรู้ไหม
อืม
เอ๊ะทำไมท่านทำตา ไม่ตรง
อืม
ท่านยิ้มทำไมทำไมไม่ทำหน้าขรึมๆหน่อย
อืมอืม
ท่านสีทอง
เออ
<coughs> แต่ทำไมทองไม่เสมอกันอย่างเงี้ย
อืม
ท่านทำไมท่านถึงนั่งอย่างนี้ทำไมท่านมีอะไรบนหัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พูดไปเรื่อย
ก็นั่นน่ะแหละคือความเป็นมนุษย์ไงเพราะมนุษย์ชอบติแต่ถามว่า
อืม
ถ้าเป็นเทวรูปถ้าเป็นเทวดาผมจะพูดเลยนะ
<coughs> ค่ะ
อารมณ์ของพวกเทวดานะ
ค่ะ
เขาไม่เคยคิดถึงใครเลย เขาไม่เคยคิดถึงใครนอกจากญาติพี่น้อง แล้ว
อืม
เขาจิตเขาตั้งมั่นอยู่ที่ไหนรู้ไหมตั้งมั่นอยู่กับการภาวนาภาวนาไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ฌานสมาบัติหรือการเข้าสมาธิหรือการสวดมนต์ผมจะพูดเลยนะสมบัติของอริยเจ้าอริยบุคคลมีแค่ไม่กี่อย่างมีศีลหนึ่ง
ค่ะ
มีปฏิเสธการเกิดเป็นมนุษย์หนึ่ง มีการภาวนาหนึ่งศีลน่ะมีไม่กี่อย่างพูดตรงๆนะ เทพพรหมเทวดา ถ้าใครดำรงอารมณ์ฌานไม่ไปปามาสคนอื่นนะ ตัวเองจะได้ไปเกิดเป็นเทพพรหมเทวดาแต่ถ้าเราปามาสคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจำไว้แค่เพียงว่าแม้แต่นิดเดียวเราก็พลาดลงนรกได้เพราะว่าทุกวันนี้กรรมที่แรงร้ายเลวร้ายที่สุดคือกรรมจากวาจาการที่เราไปด่าคนสวดมนต์หรือด่าคนที่เขาภาวนาหรือคนที่เขาเป็นระดับอริยเจ้าซึ่งเราไม่รู้เนี่ย
อืม
มันจะทำให้เราลงนรกโดยไม่รู้ตัว
ใช่สมมุติใครแช่งใครด่าอาจารย์ท็อปอย่างนี้ใช่ไหมคืออาจารย์ท็อปมีองค์ท่านท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ย
ไอ
เขา
เรื่องแช่งเรื่องด่า
เขาก็จะเขาก็จะซวยของเขาเอง
ไอเรื่องแช่งเรื่องด่าไม่เท่าไหร่ครับผมบอกได้เลยนะ
เอาแล้วอะไรล่ะถึง
เอาเถอะอริยเจ้าอริยบุคคลน่ะหรือคนตั้งแต่ระดับโสดาขึ้นไปนะคือจิตศีลไม่บกพร่องอ่ะ จะ
อืม
ทำภัยร้ายให้กับผู้คนเหล่านั้นได้หมด ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะคนเราเนี่ย
คนที่ทำไมคะผู้คนเหล่านั้นใคร
คือคนไหนเขานั่งสวดมนต์เนี่ย คนไหนนั่งสวดมนต์อยู่นะแล้วคนอื่นมาด่านะตอนหลังก็จะวิบัติหมดถามว่าวิบัติเพราะอะไรเทพพรหมเทวดาที่เป็นนายบัญชีดูแลชื่อเนี้ยเขา
อื ม
จะเล่นงานฝั่งตรงข้ามไปเองโดยธรรมชาติและอีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนนู้นน่ะเคยมีคนปรามาส พระนะ ไม่ทันข้ามคืนน่ะ ตายเลยตายถามว่าตายเพราะอะไรอายุขัยโดนตัด ทันทีถามว่าตัดเพราะอะไรเร็วเกินไป
อ๋อแล้วแต่โอ้ก็ยังเคยเห็นบางคนที่แบบโพสต์ด่าพระอาจารย์เนาะแล้วทำไมเขายังอยู่ได้
ปล่อยให้เขาโพสต์ไปเถอะกรรมอ่ะมันมองไม่เห็นตัวตนหรอกแต่เวลาลงไปในนรกเนี่ยมันไม่มีเวลาสบายแม้แต่นิดเดียวล้มหาย
อืม
ชั่วหนึ่งอึดใจวินาทียังไม่มีให้เลยความสบายตรงนั้นน่ะความแบบ
โอ้โอ้เห็นบางคนนะด่าคนไปทั่วเลยด่าให้เราฟังเงี้ย รู้
ไม่
จักใช่ไหมคนนั้นมีอยู่คนหนึ่งอะ
คือ
ด่า ไปทั่วบางทีก็โพสต์ด่าบางทีก็อะไรด่าด่าให้ฟังบ้างล่ะตัวต่อตัวอย่างเงี้ยมาด่าให้เราฟังบ้างล่ะ คนไอ้คนโน้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปคบมันนะเลยอ้าว ไม่ให้เราคบด้วย เราเออ
ไม่เราเดี๋ยวฟังก่อนอันนั้นมันสิทธิ์ของเราเราจะทำอะไรมันก็เรื่องของเรา
อย่า อืม
แต่ที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อสมัยโบราณอ่ะเคยมีคนธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ไปด่า พ
อืม
ระอนาคามี ปรากฏว่าเจอพระบอกว่าปลาน้อยเอ้ยเจ้าจะไปที่ใดบอกว่าเราจะกลับไปที่เมืองนรกบอกว่าแล้วจะทำยังไงกลับไปที่นรกเอาหัวกระโดดขึ้นมาชนไม้แล้วตายแล้วก็กลับไปเมืองนรกถามว่าเหตุใดจึงไม่เจอพุทธเจ้า10 องค์แล้วที่ผ่านมาบอกว่าที่ไม่เจอท่านก็เล็งด้วยญาณมองลงไปว่าปลาตัวนี้เคยทำผิดอะไรมาก่อนปรากฏว่า
อืม
ด้วยการปามาสพระอนาคามีอนาคามีนี่คือพระที่ประเภทที่แบบว่าใกล้จะบรรลุเข้าสู่นิพพานแล้ว
อืม
แล้วปรากฏว่าด้วยผลเนี่ยทำให้ไม่เจอพุทธเจ้ามาตรัสรู้10 องค์ก็ยังไม่เจอพอไม่เจอเสร็จเนี่ยมันมีเหตุแดนนรกเกิดขึ้นถามว่าที่เรามาพูดตรงนี้นะพูดเรื่องอะไรรู้ไหมพูดเรื่องว่า
อืม
ต้องรวยก่อนถึงจะช่วยคนผมพูดเลยนะ
อืม
ไม่ต้องรวยหรอกเป็นคนธรรมดาเนี่ยช่วยได้ถามว่าช่วยได้ดีด้วยเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเราไปเป็นพระเนี่ยเราผิดศีลง่ายกว่าพูดตรงๆเลยนะ 227เนี่ย
นี่ จะบอกว่าอะไรนะเป็นคนน่ะที่ว่าช่วยคนน่ะนะ
อืม
คือจากคนที่ไม่รวยอะค่ะ
อืม
คุณช่วยคนเนี่ยดูดวงเขาเนี่ย
อืม
ทำน้ำมนต์ให้เขาเนี่ยเขาก็ให้เงินคุณนะ
อืม
มากราบมาไหว้คุณด้วยนะ
เขาไม่เข้า
เอาเงินมาให้เอาเงินมาให้ค่าครูอะเข้าใจไหมเราก็มีรายได้
ฟังอาจารย์ท็อปก่อน
ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ฟังอาจารย์ท็อปก่อน
อ่า
บางคนเขาไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นคนทุศีลมาตั้งแต่แรกคนกินเหล้าคนเที่ยวเขาเลยคิดตรงนั้นไม่ได้คือตัวเป็นร่างทรงจริงผมเคยเจอนะตัวเป็นร่างทรงจริงแต่ขี้เหล้าเมายาผมก็เจอ
ก็นี่ไงอย่างเราเนี่ยเราไม่ได้รวยเราก็แบบเออสะสมนะว่าแบบว่าทำงานดูดวงช่วยคนตรวจองค์ตรวจเทพแล้วก็สะสมไป
เขาทำไม่เหมือนเขาทำได้ไม่เหมือนเราเพราะอะไรรู้ไหมบางคนเนี่ยไม่เคยฝึกเลยไม่เคยฝึกบางคนเนี่ยหนักที่สุดที่ผมเคยเจอมาคืออะไรรู้ไหม สวดมนต์ไม่เป็นผมเคยเจอมาแล้วถามว่าเจอที่ไหน เจอที่ร้านดูดวงเก่าผมเจอมาแล้วถามว่าคุณเคยสวดไหมไม่เคยบอกว่าคุณสัมผัสได้ไหมสัมผัสได้เขาเป็นร่างยมทูตผมเท่าที่ผมจำได้นะแต่ผมถามว่าเคยสวดมนต์ไหมไม่เคยถามว่าภาวนาไหมก็ไม่เคยอีก แล้วถามว่าแล้วเคยดูดวงอะไรคนไหมไม่เคยบอกงี้เคยแต่จะมานั่งดูกับหมอดูธรรมดาเนี่ย ผมก็เลยบอกว่างั้นคุณลองปรับตัวเองได้ไหมเขาบอกเขาปรับไม่ได้เขาบอกเขาเป็นนักเที่ยวมาก่อนก่อนจะมาเป็นแบบนี้
อ้าวแล้วกลับเนื้อกลับตัวไม่ได้
อืม ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะจะต้องเสพติดการเที่ยวอย่างนั้นน่ะเหรอ
เขาคือเป็นคนแบบว่าเกิดมาแล้วแบบว่าเป็นคนเกิดมาแล้วแบบไม่ ชีวิตมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คนอยู่ในศีลในธรรมก็มีผมยังเคยเจอนะเรื่องแบบนี้ผมก็ยังแปลกใจผมก็เลยถามท่านว่าจะไปเลือกเอามาทำไมเนี่ยบอกเงี้ยถามเทพนะ
อืม
ไปเลือกเอามาทำไมก็บอกว่าก็มันลูกบอกงี้แล้วเขาไม่ได้อยู่ในศีลเนี่ยเอามาทำอะไรบอกเงี้ยแกก็บอกว่าต้องการอยากให้เขาเป็นคนดีบอกงี้แล้วเขามาหาผมสุดท้ายบอกว่าแล้วอยากจะช่วยคนด้วยวิธีไหนเขาบอกว่าต้องรวยก่อนถึงจะช่วยอันเนี้ยแหละคือเลยเป็นที่มาของเรื่องนี้
อ๋อ
ผมบอกว่าคุณ
โอ้ไม่รู้จักเขาใช่ไหม
ไม่รู้จักผมเลยบอกว่าอ้าวแล้วชีวิตนี้มันต้องรวยเหรออย่างนี้ช่วยได้บอกใช่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขามีเงินสามารถแจกใครก็ได้
ไม่ไม่ เราอะเราไม่รวยนะเราก็ไม่ได้ไปช่วยเหลือใครคือนึกออกเปล่าว่าเออเออช่วยแล้วมันโดนโกงเราก็ไม่ช่วยละ อย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเป็นหมอดูมีค่าครูอะไรได้
คือเขาต้อง เข้าใจคนที่มีสติปัญญากับคนที่โง่เขลามันมีไม่เหมือนกันก็ดอกบัวมีสี่เหล่าไงแต่คนเนี้ยเป็นตมเลยแหละบอกให้เป็นตมเลยผมเคยเจอมาแล้ว
อืม
คนนี้เป็นตมเลยเป็นตมเลยนะครับนะคืออะไรรู้ไหม เขาเหมือนกับมีอาชีพอิสระเป็นของส่วนตัวขายลูกชิ้น เอาพูดตรงๆเลยขายลูกชิ้น
อืม
แล้วชีวิตมันเหมือนกับว่าพอขายลูกชิ้นเสร็จอะไรเสร็จเขาก็มานั่งกินเหล้า พอกินเหล้าเสร็จเขาบอกว่าถ้าเขารวยเมื่อไหร่นะเขาถึงจะช่วยคนเขาบอกงี้แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะช่วยคนเพราะว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้เขาไม่มีทางช่วยคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมแค่คิดดีก็ยังยากเลยเพราะคิดดีก็คือ
อืม อืม คือมันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าเราไม่ได้เอาเงินไปช่วยเขาสิเราเป็นที่ปรึกษาไง
เขา
ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ไม่เป็นเลย
ไม่เหมือนเราอ่ะก็ไม่ได้ไปแจกเงินใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้รวยเราอ่ะช่วยเหลือคนเพราะว่าให้สติปัญญาเขา
เดี๋ยวอาจารย์โอสังเกตไหมว่าหลายคนบอกให้มารับขันหนีไปเลย
อืม
สวดมนต์ไม่เอาภาวนาไม่เอาช่วยคนไม่เอา บอกว่าจะจิตใจกระเจิดกระเจิงไม่ทำอะไรแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็บ่นว่าตัวเองมีเทพมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ่า
แล้วฉันจะไปช่วยคนยังไงคิดแบบนี้กันผมก็ตอนนั้นผมก็ยังบอกเขาบอกด้วยสติปัญญาคือ บางคนเนี่ยผมขุดไม่ได้จริงๆผมขุดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมไม่สามารถที่จะไปดึงเขาขึ้นมาได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอัตตาคือความเป็นมนุษย์และความเป็นสัตว์โลกมันดึงไว้ จนไม่สามารถจิตใจไม่สามารถที่จะตามหาตัวเองแล้วยกขึ้นมาได้อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นแบบนี้อยู่ฟังแล้วระคายหูฟังไม่จบแน่นอนนะเนี่ย
ไม่ที่ผมพูดให้ฟังนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยผมพยายามขุดขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม อืม
ขุดขึ้นมาเพื่อช่วยคน นะแต่เขาไม่เอาก็มีนะไม่เอานี่คืออะไรรู้ไหมไม่คิดพัฒนานะไม่คิดช่วยคนบางทีเนี่ยผมมานั่งคิดนะว่า ก็เหมือนกับเมื่อวานที่ผมทำคลิปไปคลิปเรื่องอะไรรู้ไหม
อืม
ชีวิตเขาบอกว่าชีวิตร่างทรงเขาลำบากบอกงี้ผมนะผมบอกว่าไงรู้ไหม คุณว่าคุณลำบากเหรอคุณว่าคุณลำบากแล้วผมไม่ลำบากยิ่งกว่าเหรอบอกงี้
<sighs>
<laughs> เขามาถามผมนะเขาบอกเขาลำบากแล้วผมไม่ลำบากยิ่งกว่าเหรอผมมานั่งอธิบายให้พวกร่างทรงอ่ะแล้วมาคอยช่วยพวกร่างทรงเนี่ยอนุบาลมาคอยดูแลเนี่ยไม่หนักกว่าแล้วมานั่งอธิบายให้คนฟังอันนี้เรื่องจริงนะ คือหลายๆครั้งอ่ะหลายๆคนชอบบอกว่าต้องมีเป็นพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านถึงจะมาช่วยคนได้ผมบอก
จริงๆอย่างเงี้ยมันเป็นเวลานอนหลับของโอนะเนี่ยอยากจะนอนนะเนี่ยแต่ต้องมาทำอย่างเงี้ยจริงป่ะอาจารย์เราก็ทุ่มเทกันมากเลย
คือผมพูดให้ฟังนะ
อืม
อาจารย์สองคนเนี่ยมา เพราะคำสั่งจากข้างบนเขาสั่งมาให้ผมมาช่วย ในเมื่อผมมาช่วยแล้วผมมาด้วยใจ แล้วผมมาทำรายการตรงนี้อยู่ตลอด หลายๆคนบอกว่าท้อว่าเหนื่อยแล้วผมมาไม่เข็นคกขึ้นภูเขายิ่งกว่าแล้วว่าไปขุดเอาที่อะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะเอามาช่วยคนน่ะ ทั้งๆที่ว่าตัวเองน่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลยนะร่างทรงทั้งหลายเนี่ยแล้วหลายคนชอบบอกผมว่าต้องรวยก่อน
นี่อาจารย์ก็มีบททดสอบเยอะนะ ร้องห่มร้องไห้ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วอะแต่ว่าอะไรรู้ว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาทำอะ คือเจอมาเยอะค่ะก่อนที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ที่แบบ นั่งได้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย แต่ว่าก็อดทนนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้กลับไปสู่ผู้คนที่แบบรอฟังเรื่องของเราอยู่
คือผมที่ผมมาพูดตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ร่างทรงเนี่ย แค่เพียงมีสังขารหนึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
อืม
สอง มีสติปัญญา สามมีศีล สี่มีจิตเมตตา ถ้าขาดสี่อย่างเนี้ย ร่างทรงจะไม่สมบูรณ์ ไอ้ทรัพย์อ่ะมันเป็นทรัพย์ภายนอกในโลกเนี่ย มันไปสามารถไปหามาใหม่ได้แต่ว่าไอ้สิ่งที่หาใหม่ไม่ได้ก็คือคนที่มีใจพร้อมจะช่วยคนเนี่ยหายากยิ่งกว่า ผมถึงได้มาบอกตรงนี้ไงว่ามันมีนะพวกที่คิดจะช่วยคนน่ะแต่ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยนะ
อืม
ว่าใครเนี่ย จะต้องรวยก่อนมาช่วยคนแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่ว่ามาช่วยจะมาช่วยคนได้เนี่ยใจมันต้องพร้อมก่อนเมื่อใจพร้อมเสร็จแล้วต้องมีสติปัญญาสองมีเมตตาด้วยนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งความอดทนอดทนนี่คืออะไรรู้ไหม ทนต่อจิตใจคนทุกประเภทคืออะไรรู้ไหมหนึ่ง บางคนเนี่ย เราบอกให้รับขันก็หนีไปหายไปถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามีติดความเป็นมนุษย์คิดว่าเกิดมาชาตินี้ตายแล้วฉันมันไม่ต้องรับหน้าที่อะไร ถ้าผมคิดอย่างนั้นนะผมไม่มานั่งทำอย่างนี้แต่ที่ผมทำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมผม
อืม
มาดึงมาลากมาขุด มาหา แล้วเอาไปช่วยคน แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอย่างนั้นคนส่วนใหญ่คิดว่าเอ้ย เอ็งมาอย่างงี้เอ็งจะหลอกข้าหรือเปล่าวะไม่ใช่นะ ผมมาถึงเนี่ย
นี่ถ้าหลอกคนนะไม่กล้ามาออกสื่อขนาดนี้หรอก เอาตรงๆนะใช่ไหมอาจารย์ท็อป อืม
หลายคนนะชอบมาพิมพ์ด่าผมหน้า YouTube อะไรไหม
ว่า
เอ็งหลอกคนหรือเปล่าวะ
มีเหรอ
มีผมเจอมาแล้วหลอกคน ผมพูดเลยนะ ผมไม่ได้หลอกแต่ทำไมผมต้องมาทำตรงนี้เพราะคำสั่งไงผมบอกแล้วผมเชื่อถามว่าทำไมผมถึงเชื่อเพราะว่าจิตใจมันเต็มแล้วเต็มแล้วคืออะไรผมสวดมนต์ภาวนามาทุกวันถามว่าสวดมนต์ภาวนาทุกวันถ้าจิตใครอะสื่อกับองค์เทพไม่ได้ก็จะไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วองค์เทพอะต้องการให้ร่างอะมีเยอะกว่านี้แต่ร่างอะที่ได้เรื่องได้ราวจริงๆอะจะมาบอกคนมีน้อยมากแล้วส่วนใหญ่เขาไม่อยากยุ่งเพราะอะไรเพราะว่าคนบางคนน่ะมันดื้อด้านเกินไป นะกลายเป็นว่าผมต้องมาทำหน้าที่แทนนะบางทีถามว่าบางคนบอกว่า
อาจารย์โอ้มาช่วยอาจารย์ท็อปอีกแรงหนึ่งนะคะ
ถามว่าเพราะอะไร เพราะหลายครั้งอ่ะมีร่างทรงมาบอกกับผมว่าลำบากเหลือเกินเอาตัวแทบไม่รอดจะไปช่วยใครได้ก็คุณไม่คิดช่วยคนมาตั้งแต่แรกแล้วคุณจะไปช่วยใครล่ะครับนะ
ก็อยากเล่าเรื่องเดิมแหละ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่เขาอ่านหนังสือไม่ออกอะเขาศึกษาไพ่ยิปซีอ่ะเขาอยู่ในห้องเช่าเก่าๆอ่ะมีห้องเช่าอยู่ห้องเดียว เปิดรับดูดวงไพ่ยิปซี แล้วก็ทายได้แบบ มีคนมาดูมากมายเลยนะ จนเขาอ่ะมีชื่อเสียงแล้วมีชื่อเสียงแล้วลูกศิษย์เขาอ่ะ ไปได้ดีอยู่เมืองนอกจริงๆแบบคำทำนายที่เขาพูดอ่ะแล้วเขากลับมาสมนาคุณให้เป็น บ้านหนึ่งหลัง ราคา
5 ล้านหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละแต่นานแล้วนะอ่ะ เอาละครับ
เอามีจริงนะ อยากให้รู้ว่าคนนี้มีจริงอ่ะ
ไปแล้วนะครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ
ขอบ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลต่างๆนะคะหรือเศียรครูนะคะติดต่อได้ในนี่ค่ะ
ตามนี้ครับนะ อ่ะแล้วผมครับตามนี้ครับ
Facebook อาจารย์ท็อปน้ำเมตตามหานิยม
นะ
เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP15 AJTOP16 ค่ะ15ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ